สวัสดีค่ะทุกคน ก็กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่ม follow threads นะคะ แบบบัญชีคนไทยแท้ค่ะ การเพิ่ม follow threads นะคะ ในปัจจุบันขั้นตอนการทำทำง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน ที่สำคัญนะคะ Threads เนี่ยเป็นฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดเลยค่ะจาก IG เนาะ อุ้มเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ เอาละค่ะ หากใครอยากรู้นะคะ ว่าวิธีการทำ follow threads เนี่ยเป็นยังไงเราไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เพื่อนๆก็ไปกดเพิ่มเพื่อนกันก่อนเลยค่ะในโปรแกรม LINE พิมพ์ @ ปั๊ม follow นะคะ สามารถพิมพ์ตามด้านซ้ายมือที่อุ้มขึ้นให้ดูได้เลยค่ะ จะเป็นบริการจากทางร้าน Follow ไทยนะคะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ เพื่อนๆก็คุยกับแอดมินได้เลยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ อุ้มจะมาตามกระแสค่ะตามเทรนด์ตอนนี้นะคะ Instagram เนี่ยเขามีออกแอปพลิเคชันมาใหม่นะคะ ที่ชื่อว่า Threads ซึ่งไอ้เจ้าตัวแอปพลิเคชันนี้นะคะ มันใช้งานคล้ายๆกับ Twitter เนาะ แล้วก็แน่นอนค่ะ มันสามารถปั๊มฟอลปั๊มไลค์ปั๊มคอมเมนต์ได้นะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มจะมาทดลองปั๊ม Follow ค่ะ เจ้าแอปพลิเคชันใหม่ แล้ววันนี้ที่เราจะมาลองเนี่ยเป็น Follow ไทยด้วยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ว่าขั้นตอนการทำเนี่ยทำยังไงค่ะ แล้วนี่นะคะแอดมินเนี่ยเขาก็ส่งราคาโปร follow นะคะ คนไทยมาให้เราเนาะเริ่มต้นที่ 10 ฟอลนะคะ ตอนนี้สูงสุดทำได้แค่ 50 ฟอลค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ อุ้มอาจจะทดลองทำที่ 10 ฟอลก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ พอเราเลือกแล้วนะคะ ว่าเราจะเอากี่ฟอลเนาะแอดมินเนี่ยเขาก็จะให้รูปภาพนี้มาเป็นรูปภาพ QR code ซึ่งเอาไว้ทำสแกนจ่ายเงินนั่นเองค่ะ ขั้นตอนก็คือง่ายมากๆ พอเพื่อนๆโอนเงินเรียบร้อยนะคะ ก็แจ้งสลิปกับแอดมินแบบในแชทได้เลยค่ะ จากนั้นน่ะแอดมินเนี่ยเขาก็จะได้เริ่มทำงานให้เราทันทีเลยนะ หลังจากโอนเงินนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่หน้าตัวแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ เวลา Copy Link เนี่ยก็ทำเหมือนกับที่เราเคย Copy Link IG นะคะ ส่งให้แอดมินก็คือขั้นตอนการทำวิธีทำเหมือนกันเลยค่ะ พอเราได้ลิงก์แบบนี้มานะคะ ก็มาวางให้แอดมินแบบในแชทนี้ได้เลยนะ ยอดเริ่มนะคะก็จะมี 1 follow นะคะเพื่อนๆ ระหว่างที่รอยอดนะคะ ให้เราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ แล้วก็ refresh หน้าจอตลอดเวลาค่ะ เพื่อรอดูยอด follow ที่เพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือยอดเริ่มต้นก็คือ 1 ค่ะ พอเริ่มมีคนมากด follow เรานะคะ ก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ เราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าจำนวนคนกดติดตามเรานะคะ ตอนนี้เพิ่มขึ้นจาก 1 เป็น 21 follow แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะยอดก็ขึ้นครบแล้วนะ ใครที่มาติดตามเราเราก็สามารถมาเช็คได้จากในหน้านี้เลยนะคะ ก็จะเป็นคนไทยแท้แน่นอน 100% เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถเลื่อนดูได้เลยนะคะ พอยอดขึ้นครบนะคะ แอดมินก็จะส่งงานให้เราแบบนี้ด้วยค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่ม follow thread นะคะ แบบบัญชีคนไทยแท้ หากใครสนใจนะคะ ก็สามารถทักหาแอดมินเขาได้เลยที่ไลน์สายปั๊ม follow ค่ะ เดี๋ยวอุ้มอาจจะทิ้งไลน์แอดมาให้ตรงใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถแอดตามกันได้เลย หวังว่าจะแอดตามกันไปเยอะๆนะคะ ร้านนี้เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุดเลยนะ ดังนั้นเนี่ยเขามีแอดมินคอย standby นะคะ ช่วยเหลือแล้วก็แนะนำเพื่อนๆตลอดเวลาเลยค่ะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ